ผมเล่าเลยผมเคยให้พ่อผมสอนและอันนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะผมเคยให้พ่อผมสอนเนี่ยเถียงกันแล้วเถียงกันอีกบ่จบจังเถื่อผมก็เลยตัดสินใจมาโรงเรียนสอนขับรถ เดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผมต้อมนะครับจากโรงเรียนสอนขับรถ นัมเบอร์วันไดกันทรลักษ์คือบางคนนะเขาบ่ฮู้ว่ากันทรลักษ์อ่ะมีโรงเรียนสอนขับรถแล้วสีมือนี้เป็นมือสันวันดีสีอมือตาสวง โรงเรียนสอนขับรถ นัมเบอร์วันไดกันทรลักษ์ตั้งอยู่ตรงไหนตั้งอยู่จังหวัดศรีสะเกษครับอำเภอกันทรลักษ์โรงเรียนเราจะตั้งอยู่ตรงข้ามปั๊มน้ำมันปตท.บ้านกระบี่เหนือนะครับสิขับรถเข้ามาในซอยอีกประมาณ800 เมตรโรงเรียนจะอยู่ซ้ายมือผมบอกเลยว่าผมมาครั้งนี้อนาคตข้างหน้าผมคิดว่าผมจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการขับรถอีกเยอะแยะมากมายเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับก่อนที่จะไปตรงนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำโปรโมชั่นดีๆเดือนตุลาคมแต่ยังสามารถจองโปรโมชั่นได้อยู่ที่แฟนเพจ Facebook ของเรานะครับขออนุญาตอธิบายแบบละเอียดยิบเลยนะผมเริ่มที่หลักสูตรรถจักรยานยนต์เลยแล้วกันครับมอเตอร์ไซค์เด้อนักเรียนนักศึกษาครับโปรโมชั่นตอนนี้สิจัดอยู่ที่899 บาทแต่ประชาชนทั่วไปก็อย่าสิน้อยใจเพราะว่าประชาชนทั่วไปก็ยังมีโปรโมชั่นอยู่ที่999 บาทเน้นถึงความปลอดภัยก็อยากให้นักเรียนนักศึกษาได้มีใบขับขี่แล้วก็มีการขับขี่ที่ดีถ้ามาโรงเรียนเราได้ทั้งทักษะการขับขี่นะเพื่อนๆได้ทั้งทักษะการขับขี่ได้ทั้งใบรับรองนำใบรับรองเนี่ยไปขอถ่ายใบขับขี่ที่ขนส่งที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศเลยนะครับไปที่หลักสูตรต่อไปก็คือหลักสูตรรถยนต์อันนี้ผมจะว่าแบบเป็นแปลนว่าแบบละเอียดยิบเลยเนาะคนที่ขับบ่ทันเป็นเนาะหรือว่าอยากเรียนตั้งแต่เริ่มต้นถามว่าได้บ่ได้เพราะอีหยังอยู่นี่มันเป็นโรงเรียนสอนขับรถครับบ่แม่นตลาดสดเด้อหลักสูตรรถยนต์คนที่บ่มีพื้นฐานการขับขี่เลยรถเกียร์ธรรมดาครับโปรโมชั่นตอนนี้จะอยู่ที่ 4,900 บาทเกียร์ธรรมดาบ้านเขาเอิ้นเกียร์กระปุกบางคนเขาบ่ทันฮู้ว่าการเข้าเกียร์ของ รถเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์กระปุกเขาเข้าจังไดมาที่โรงเรียนสอนขับรถ นัมเบอร์วันไดสิครับ ไปเข้าตัวของเราแหละสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานการขับขี่รถยนต์เกียร์ออโต้ก็มีโปรโมชั่นเช่นกันตอนนี้โปรโมชั่นจัดอยู่ที่ 3,900 บาทแต่เดี๋ยวก่อนเด้อพิเศษไปกว่านั้นครับเพื่อนๆลุงๆป้าๆน้าๆรถยนต์มีพื้นฐานการขับขี่แล้วคนที่มีพื้นฐานการขับขี่ไม่ว่าจะเกียร์ออโต้หรือว่าจะเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์กระปุกนั่นแหละตอนนี้ครับโปรโมชั่นพิเศษแห่งสุดยอดผมว่าใส่ไข่มืดแผงหนึ่งละราคาโปรโมชั่นจัดอยู่ที่ 3,500 บาทมันสุดยินสุดจัดประหลัดบ่ <laughs> ต่อไปครับเป็นหลักสูตรสุดท้ายแล้วเป็นหลักสูตรเรือดำน้ำ <laughs> เป็นหลักสูตรรถบรรทุกบ2ท2ครับเพื่อนๆไอ้บ2คืออย่างไอ้ท2คืออย่างเอาจะสิผมจะอธิบายให้ฟังหลักสูตรท2ก็คือรถบรรทุกสาธารณะครับรถบรรทุกสาธารณะสามารถขับขี่ได้ตั้งแต่รถ10ล้อรถ6ล้อครอบคลุมมาถึงรถยนต์แถมยังเป็นป้ายสีเหลืองก็คือรถสาธารณะแถมยังสามารถขับป้ายขาวได้ด้วยส่วนบ2ก็เหมือนกันครับขับได้ตั้งแต่รถ10ล้อรถ6ล้อและครอบคลุมมาถึงรถยนต์แต่ไม่สามารถขับป้ายสีเหลืองได้แยกนะครับบ2รถบรรทุกส่วนบุคคลท2รถบรรทุกสาธารณะโปรโมชั่นของเราสำหรับบ2ท2นะช่วงนี้ก็แบบดุเดือดเหลือเกินครับเพื่อนๆสำหรับใครที่มีใบขับขี่รถยนต์อยู่แล้วมาเรียนหลักสูตรบ2ท2ที่โรงเรียนเราโอ้โหมัน โคตรจะคุ้มนะครับ มาเรียนที่โรงเรียนคุณไม่ต้องใช้รถตัวเอง เพราะว่าที่โรงเรียนมีรถให้บริการครับ ฟรีรถให้บริการ ฟรีน้ำมันหรือว่าเชื้อเพลิง มาที่นี่ใกล้บ้านคุณแล้ว โรงเรียนสอนขับรถ นัมเบอร์วันไดร์ฟ ที่กันทรลักษ์เดี๋ยว EP หน้าผมจะพาเพื่อนๆมาทำอะไรนั้น เดี๋ยวคอยดู ส่วน EP นี้ครับ เพื่อนๆ ลุงๆ ป้าๆน้าๆอาๆทุกท่านครับ ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนครับ ก็ต้องแพ้ลาอยู่ดี ก็เพราะว่าลาไปก่อน ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณครับ และสวัสดีครับ บ๊ายบาย